ก่อนจะมีประตูระบายน้ำท่าแห เกษตรกรในพื้นที่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำแล้ง ต้องพึ่งพาน้ำบาดาลในการทำนา ซึ่งไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูก ขณะที่ในฤดูน้ำหลาก น้ำจากแม่น้ำยมที่ไหลมาจากจังหวัดสุโขทัย และอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ก็มักล้นตลิ่ง ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรกรรมและชุมชนเป็นอย่างมาก วันนี้โครงการประตูระบายน้ำท่าแห ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ได้เปลี่ยนแปลงพื้นที่แห่งนี้ไปอย่างสิ้นเชิง ช่วยเก็บกักน้ำได้ถึง 12 ล้าน6แสนลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรกว่า 81,000 ไร่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและพิจิตร ทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดปี สามารถทำนาได้ต่อเนื่อง ในช่วงฤดูน้ำหลากประตูระบายน้ำท่าแหยังมีบทบาทสำคัญในการควบคุมระดับน้ำในแม่น้ำยม และสามารถผ่านน้ำส่วนเกินลงแม่น้ำน่าน เพื่อลดผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มต่ำของจังหวัดพิษณุโลกและพิจิตร โครงการประตูระบายน้ำท่าแหไม่เพียงแต่ช่วยบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ ทำให้แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ขึ้น เพิ่มแหล่งเพาะพันธุ์ปลา และช่วยให้ความหลากหลายทางชีวภาพกลับคืนสู่พื้นที่ เป็นอีกก้าวสำคัญสู่การบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน เพื่ออนาคตของชุมชนและเกษตรกรไทย